คราวนี้ไอ้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงถูกไหมครับมันมีความสุ่มเสี่ยงไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยกลัวแพ้นะมันมีความสุ่มเสี่ยงในแง่ที่ว่าตอนนี้ถ้าคุณไปแตะประเด็นบางประเด็นในรัฐธรรมนูญเหมือนที่พรรคส้มอาจจะอยากแตะหรือสสรที่มาจากพรรคส้มอาจจะอยากแตะมันอาจจะเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งปะทุขึ้นมาได้อันนี้คือการคิดการเมืองแบบเพื่อไทยละเพื่อไทยผ่านในสิ่งที่ส้มกำลังทำมาก่อนเขาเคยถูกยุบพรรคมาแล้ว2รอบเขาถูกนายกยึดอำนาจมาแล้วกี่คนเขาก็เลยเข้าใจไงว่าการเมืองในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นทีละตอนพรรคส้มบอกโอ้ยคุณทำช้าเกินไปฉันจะเอาแบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้ถามว่าผมรู้ไหมว่าพรรคไหนถูกต้องผมตอบไม่ได้ครับแต่ผมเคารพวิธีการสู้แบบนี้เพราะสุดท้ายเนี่ยคนที่จะตัดสินเนี่ยคือประชาชนแต่สิ่งที่คุณจตุพรกำลังตั้งคำถามเนี่ยถูกต้องเลยว่าทำไมถ้าคุณมีจังหวะแล้วทำไมคุณไม่เข้าไปรับผิดชอบคำตอบอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่าเขาต้องการจะท้าไงเพราะเขารู้ว่าลึกๆแล้วสุดท้ายเพื่อไทยผมเดานะอันนี้ผมเดาผมเองนะผมคิดว่าพรรคส้มเนี่ยเขาเดาว่าเพื่อไทยอาจจะสองจิตสองใจและยังไงก็บอกไม่ต้องมาโหวตให้ฉันหรอกฉันจะประคับประคองกับพรรครัฐบาลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละถูกไหมครับและไอ้เรื่องที่บอกให้ถอน Entertainment Complex เนี่ย มันเผอิญเกินไปไหมที่วันนี้มันเป็นข้อเสนอที่ออกมาหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ย
อืมออก
จับมืออยู่ข้างๆกับคุณเท้งแล้วถามว่าคอควายอีกรอบนะถามว่าคุณต้องไปว่าคุณเท้งไหมว่าวันนี้ไปนั่งจับมือกับคุณอนุทินซึ่งเคยต่อต้านพรรคส้มเคยด่าทอพรรคส้มไปเลยผมอาจจะแอบโหวตให้คุณจตุพรก็ได้ถูกไหมเพราะโอ้โหคนนี้นี่มาทีไรแล้วหลักการหนักแน่นนะครับวิจารณ์ทั้งสีแดงวิจารณ์ทั้งสีส้มเรียกร้องให้ต้องรักษาคำพูดอย่าตระบัดสัตย์แต่มันจะเป็นการตีความว่าอะไรถูกอะไรผิดตระบัดสัตย์ผมว่าความเห็นตรงนี้มันต่างได้แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ศาลเข้ามาตัดสินชี้แทนถามว่าแล้วใครจะขึ้นมาเป็นนายกแทนถูกไหมครับถ้าคุณบอกว่ารัฐบาลก็ต้องอยู่ต่อไปแต่อยู่แบบ งอนงอนเงี้ยนเงี้ยนถูกไหมแล้วทำไมเราไม่ให้รัฐบาลเขาทำหน้าที่คือถ้าไม่ทำผิดกฎหมายรัฐบาลมีความชอบธรรมที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ถามว่าวันนี้ศาลบอกว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ผมถามนิดนึงนะสมมติวันนั้นเนี่ยคุณแพทองธารบอกโทรไปบอกคุณฮุนเซนคุณจะเปิดด่านไหมถ้าคุณไม่เปิดเดี๋ยวเรายิงคุณเลยนะ คุณเซนบอกไม่เปิดอย่างนั้นฉันยิงเลยปรากฏยิงไปยิงมาตายกันทั้งสองข้างเนี่ยอย่างนั้นซื่อสัตย์สุจริตพอไหมคุณต้องการนายกแบบนั้นเหรอคุณต้องการนายกที่ทำให้ทหารที่บริสุทธิ์ชาวบ้านที่บริสุทธิ์ต้องไปตายตรงชายแดนหรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งพยายามจะคลายสถานการณ์คลายจนกระทั่งคุณฮุนเซนไม่พอใจ
อืมอืม
เพราะคุณฮุนเซนพยายามจะบีบให้ทำอย่างนั้นบีบอย่างนี้อุ๊งอิ๊งไม่ยอมอุ๊งอิ๊งบอกว่าต้องเปิดด่านพร้อมกันคราวนี้ผมถามว่าอย่างนั้นไม่ซื่อสัตย์เพียงพอเหรอการที่ผู้นำของเรายืนหยัดจนกระทั่งผู้นำฝ่าย กัมพูชาไม่พอใจเนี่ยคุณคิดว่าไม่ซื่อสัตย์เพียงพอเหรอแต่ถามว่าผมตอบได้ไหมผมไม่ใช่คนมาชี้ขาดครับและศาล
ครับ
4-5 คนที่เป็นเสียงข้างมากก็ไม่ใช่คนชี้ขาดคนชี้ขาดคือคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและถ้าคุณเท้งเรียกร้องว่าวันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนและรีบยุบสภาภายในสิ้นปีถ้ารัฐบาลเขาเอาด้วยก็เป็นข้อเสนอที่ชอบธรรมและถูกต้องพรรคส้มว่านโยบายล้มเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ คุณอนุทินนั่งอยู่ข้างๆคุณเท้งผมไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะนั่นคือการทำหน้าที่ตามกลไกทางการเมืองเขาอยู่ข้างๆกันเพื่อต้านรัฐบาลเขาไม่ได้จำเป็นต้องไปจับมือด้วยกันแต่นั่นคือการเล่นกันตามกติกาไงถามว่าแล้วที่คุณเคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติพรรคลุงอะไรเนี่ยเขาก็เล่นกันตามกติกาเหมือนกันเพราะคุณอนุทินก็มีเสียงจาก voter ของเขาวันนี้เขาไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่วันนี้สิ่งที่เราต้องตั้งสติคือ เสียงข้างมากในสภาที่ represent เสียงของ voter ที่คนรับคอควายของผมเนี่ยบอกฉันโหวตพรรคนี้ฉันเลือกพรรคนี้คนที่เขาเลือกรวมไทยสร้างชาติเลือกพรรคกล้าธรรมเลือกพรรคเพื่อไทยเขาก็เหมือนคุณนั่นแหละเขาคือคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองตราบใดที่พรรคเสียงข้างมากยังรวมเสียงได้มันไม่ต่างอะไรเลยครับกับวันที่คุณพิธาอยากจะเป็นนายกและพยายามรวมเสียงถ้าวันนั้นคุณพิธารวมได้คุณจะไปด่าคุณพิธายังไงคุณพิธาก็เป็นนายก แต่วันนี้ในเมื่อพรรคเพื่อไทยเขายังรวมเสียงอยู่เราเดินหน้าตามกติกาและปัญหาที่คุณทินและผู้ประกอบการรู้สึกเนี่ยถามว่าวันนี้ เขาพยายามจะแก้อยู่ไหมก็พยายามแก้นะครับพยายามจะแก้มันอาจจะไม่ถูกใจถูกไหมคำถามนี้มันกลับไปที่คุณจตุพรตั้งคำถามว่าส้มไม่เสนอตัวขึ้นมา
นึกออกไหมฮะเรา
หนึ่งก็คือเขาเล่นเกมยาวถูกไหมสองถ้าผมเป็น voter สีส้มเนี่ยผมต้องถามเหมือนที่คุณจตุพรถามผมถึงท้าไงว่าที่ผมมอบคอควายความรู้ให้เนี่ยคุณตอบคุณจตุพรบอกแล้วถามว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยกับพรรคส้มคือทุกคนไปดูเฟซบุ๊กผมเมื่อคืนผมเขียนว่าส้มหัวแดง ผมสาธุขอให้เกิดขึ้นผมไม่มีปัญหาไงถามว่าคุณสิริกัญญาถ้าสมมติเขาไปตกลงกันได้แล้วเขาจะไปเป็นรัฐมนตรีคือตราบใดที่มันเป็นการอิงกับเสียงในสภา
ถูกไหม
สมมติว่าคุณวิโรจน์คุณไหมจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแล้วปรากฏพรรคร่วมรัฐบาลในวันนี้เขาบอกเขาร่วมมือกันได้ไม่มีปัญหา
ใช่
ไม่มีปัญหานะครับ
มันจะได้สิ้นสงสัยไง
แต่คนที่อาจจะมีปัญหาคือคนที่ผมแจกคอควายให้เนี่ย เพราะเขาจะไม่เข้าใจไงว่าเอ้าตบัดสัตว์ไปร่วมมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อไทยได้ยังไงเพราะเขาไม่เข้าใจไงคือปัญหาวันนี้คือบางคนเนี่ยหลับหูหลับตาก็ฉันก็เกลียดคนนู้นชอบคนนี้
คือ
คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยพรรคส้มอะไรจะไปจับมืออะไรยังไงผมเขียนใน Facebook ผมสาธุนะให้เขาจับกันได้แต่ถ้าสมมติเขาจับไม่ได้แล้วพรรคส้มสามารถรวมเสียงข้างมากได้เอาไปเลยครับเพราะนั่นคือการเล่นเกมตามกติกาใครจะเป็นนายกกติกาบิดเบี้ยวก็เลือกกันไปด้วยเลยกับการใช้ศาลมาตัดสินอย่างนี้แต่ผมอยากจะเชียร์นะผมเห็นศิลปะท่าทางแล้วก็ความหนักแน่นคุณจตุพรเนี่ยผมอยากให้คุณจตุพรเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลก็ได้อยู่ในสภาสู้กันตามกติกาคือประเด็นที่คุณจตุพรพูดเนี่ยมีเหตุผล
ครับ
แล้วผมวันนี้บันเทิงใจมากเพราะคนที่เชียร์พรรคส้มเนี่ย คุณลองคิดซิว่าคุณจะเถียงคุณจตุพรยังไงคุณมีเหตุผลจะเถียงไหมเพราะคุณจตุพรบอกว่าสิ่งที่คุณเท้งและพรรคส้มเสนอเนี่ยไม่สมเหตุสมผลทำไมคุณไม่รับผิดชอบเข้าไปบริหารจัดการบ้านเมืองคุณจะไปโหวตแล้วคุณก็อยู่เป็นฝ่ายค้าน คอควายให้คุณนะครับให้ความรู้นะ
ว่า
และให้ความคิดด้วยนะคุณลองเถียงคุณจตุพรด้วยเหตุด้วยผลได้ไหมลองพิมพ์มาสิสุดท้ายคุณก็เถียงไม่ได้เพราะคุณไม่ได้เข้าใจการเมืองอะไรเลยแต่ผมจะบอกว่าวันนี้พรรคประชาชนเนี่ยเขามีเจตจำนงที่สูงกว่านั้น พรรคประชาชนเขามองไปที่เรื่องหลักการว่าตราบใดก็ตามที่เขามั่นใจว่าประชาชนยังสนับสนุนโหวตให้เขาชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอุปสรรคสำคัญของเขาคือรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว
คือ อ่าฮะ ครับ ครับ
เขาเลยพร้อมไหมครับที่จะยกมือโหวต
ครับ
ให้รัฐบาลไหนก็ได้หรือคนไหนก็ได้
ที่เห็นเรื่องนี้
แล้วก็ให้ทำประชามติว่าจะมีสสรจากประชาชนเพราะเขาเชื่อไงเขาเชื่อในประชาชนว่าถ้าฉันวันนี้ฉันมีสสรพรรคส้มจะได้สสรเสียงข้างมากถ้าฉันได้ เป็นเลือกตั้งพรรคส้มจะชนะเขาเชื่อในประชาชนไงถูกไหมครับเขาก็เลยเล่นเกมยาวว่าใครจะมาเป็นนายกตอนนี้เอามาเลยแต่ขอให้คุณแก้รัฐธรรมนูญขอให้คุณเปิดทางให้มีสสรเดี๋ยวจะเชียร์ผมจะบอกว่าผมเชียร์ส้มไม่ใช่ผมเชียร์หลักการผมคือที่คุณจตุพรพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับคดีความต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินโดยประชาชนนะถูกไหมเป็นการตัดสินคดีโดยศาลและมีผลทางการเมืองแต่ถามว่าคุณจตุพรมีสิทธิ์จะเรียกร้องให้มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลเอาเลยครับเต็มที่เลยเพราะนั่นคือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเหมือนกันครับกับที่คอมเมนต์บางคนยังไม่เข้าใจเนี่ยคือท่านจะชอบพรรคไหนก็มีคนที่เขาชอบพรรคคนละพรรคกับท่านแต่เขาไม่ได้จำเป็นต้องมาบอกนี้ว่าคนนั้นคิดอย่างนั้นแล้วผิดคนนั้นถูกท่านชอบพรรคไหนท่านก็เลือกพรรคนั้นแล้วก็ว่ากันไปตามกติกาวันนี้กติกาคือพรรคร่วมรัฐบาลสามารถที่จะประคับประคองเสียงอยู่ได้จะปริ่มน้ำก็คือเสียงข้างมากจะ1เสียงก็คือเสียงข้างมากจะ100เสียงก็คือเสียงข้างมากนั่นคือกติกาแต่ถ้าคุณบอกเอ้ยฉันไม่ชอบเลยจะต้องอย่างนั้นนั่นคือคุณเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเองกำลังพูดถึงคนในคอมเมนต์นะเลิกเอาแต่ใจตัวเองครับวันนี้ผมมา defend พรรคส้มเพราะพรรคส้มยึดโยงกับประชาชนเสียดายประชาชนบางคนที่โหวตให้พรรคส้มเนี่ยอาจจะยังโตไม่พอเพราะว่าคุณกำลังสับสนไงคุณกำลังสับสนนี่ผมไม่ได้ว่าคุณจตุพรนะกำลังว่าคนที่เนี่ยผมมาออกรายการนี้ตั้งกี่รอบแล้วผมอ่านผมก็บันเทิงใจทุกทีคือกำลังจะบอกว่าคุณต้องยึดโยงกับประชาชนถ้าคุณเห็นด้วยข้อเสนอคุณเท้งคุณเท้งจะบอกว่าฉันจะยกมือให้คุณต้องยอมรับเงื่อนไขต่อไปนี้เกิดสมมติพรรครัฐบาลเขาบอกเขาไม่เอาข้อเสนอคุณเท้งก็เป็นสิทธิ์และก็เป็นความชอบธรรมของพรรครัฐบาลที่เขาจะไม่เอาข้อเสนอคุณเท้งแต่วันไหนก็ตามที่พรรครัฐบาลเสียงแตกแล้วมีสมมติรวมไทยสร้างชาติบอกฉันมาเอาฉันขอมาอยู่คุณเท้งแล้วตามภูมิใจไทยมาแล้วเอาวันนั้นแหละผมจะพูดชัดเจนเลยวันนั้นน่ะควรจะโหวตให้คุณเท้งเป็นนายกแต่คุณเท้งก็เป็นนายกไม่ได้อีกเพราะกติกามันบิดเบี้ยวไงผมถึงสนับสนุนเต็มที่กับแนวคิดว่าเรายึดโยงกับเสียงของประชาชนผมกังวลใจอย่างนี้ครับเราเคยเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วถูกไหมศาลตัดสินมีม็อบจะยุบสภาแต่ปรากฏยุบไปแล้วไม่ได้เลือกตั้งใหม่นะครับแล้วผมเข้าใจว่าหลายคนที่อ่านคอมเมนต์อยู่เนี่ยผมสนุกมากเลยนะตอนนั้นไม่รู้ท่านอยู่ชั้นประถมมัธยมอะไรท่านอาจจะจำความไม่ได้นะครับวันที่ประชาชนเขาอยากจะไปเลือกตั้ง
เพราะไม่ได้เป็นแคนดิเดต
และเขาถูกดึงแขนดึงขาไม่ให้เข้าไปในคูหาตอนนั้นอาจจะยังขาสั้นยังเล่นเน็ตสมัยนั้นอยู่แต่ท่านต้องจำความทรงจำนะผมโตมาในสมัยคุณทักษิณถูกยึดอำนาจผมทำงานในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ถูกยึดอำนาจและตอนนี้ผมกำลังกลัวว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณ แพทองธารเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าเขาจะเป็นฝ่ายสีแดงหรือฝ่ายไหนแต่ผมไม่ชอบเวลามีการมายึดอำนาจนอกกติกาผมถึงสนับสนุนแนวคิดของพรรคฝ่ายค้านของคุณเทงว่ามีอะไรว่ากันในสภาอยากจะขับไล่ให้ยุบสภาลาออกเอาเต็มที่ไปเลยแต่อย่าไปใช้กระบวนการทางศาลอย่าไปใช้กระบวนการว่าอ้าวเดี๋ยววันเดือนสิงหาเรารู้แล้วสมมติรู้แล้วแล้วไงต่อครับสมมติรู้แล้วแล้วคุณแพทองธาร รอดพ้นก็เดินหน้าต่อสมมติคุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่ง
อืม อืม
ก็ตามข้อเสนอของพรรคฝ่ายค้านก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลยสิ่งที่พรรคประชาชนเสนอวันนี้ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลยถ้าเขาบอกว่าเขาจะโหวตให้นะแต่พรรคร่วมรัฐบาลคุณเอาด้วยไหมล่ะ
อืม
คุณอยู่ถึงสิ้นปีแก้มันเอาด้วยไหมล่ะถ้าเขาไม่เอาด้วย
ก็จบ
ก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมของเขาที่ประคองสถานการณ์คุณอยู่ต่อได้ไหมล่ะถูกไหมครับถามว่าบ้านเมืองเนี่ยมันเดินต่อได้ไหมมันเดินต่อได้ถ้าเรายังมีกติกาแต่บ้านเมืองจะพังถ้ามีคนอย่างในคอมเมนต์ที่เอาแต่ใจตัวเองฉันชอบคนนี้ก็จะหลับหูหลับตาชอบขนาดผมมาอธิบายว่าสิ่งที่คุณเท้งและพรรคสีส้มเสนอมันถูกไหมครับตอนนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึกว่าฉันชอบยังไงคนนี้ฉันชอบก็จะเอางี้อันนี้ฉันไม่ชอบฉันก็จะไม่ฟังแต่คุณลืมไปนะครับว่าในการเมืองความเป็นจริงเนี่ยมันมีความเห็นที่หลากหลายความเห็นมันไม่ตรงกันสิ่งสำคัญคือกติกาและหลักการที่ต้องอยู่ร่วมกันแต่ถ้าจะบอกว่าสิงหาคมนี้รู้กันแล้วว่าศาลจะตัดสินอย่างงู้นตัดสินอย่างนี้ผมถามหน่อยนะว่าสมมติศาลบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันจะต่างอะไรกับตอนที่คุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์นะครับคุณเศรษฐาว่าจะตำแหน่งและการเมืองก็จะวนอยู่ในลูปแบบนี้คือพูดง่ายๆคือผมกำลังจะบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขากำลังเสนอ
ใช่
solution ที่เข้าท่า คุณฟังดีๆนะพรรคของคุณเท้งเนี่ยกำลังเสนอ solution ที่เข้าท่าเพราะเขายึดกับเสียงในสภาเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเอาเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็รู้กันสิงหาเพราะอะไรเพราะเขารู้ไงว่ามีอันตรายกับการไปพึ่งพิงกลไกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับและคอควายคอควายที่พิงกันเข้ามาเนี่ยผมชอบนะคือคุณมาขอความรู้ผมกำลังอบรมและให้ความรู้พวกคุณว่ากระบวนการในทางประชาธิปไตยเนี่ยนะครับคุณเอาคอควายมาผมให้ความรู้คุณคืนไปนะ
ความรู้ไงเขากำลังพูดถึงความรู้
ให้ความรู้คุณคืน ก็ผมจะให้ความรู้คุณไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ความรู้ความรู้
นะครับก็คือ ถ้าเรากลับไปสู่วังวนเดิมที่ศาลตัดสินว่ากันใหม่คุณอย่าลืมนะครับคุณ พิธาคุณธนาธรมีอันเป็นไปคุณช่อมีอันเป็นไปเพราะศาลรัฐธรรมนูญ
อันเป็นไปทางการเมืองนะ
ทางการเมืองทางการเมืองทางการเมือง
เดี๋ยวตรง